สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพบกับ Everest Next Gen Sport สีขาวมุกคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งรอบคันของ Victor นะครับ แต่ว่าเป็น Victor เวอร์ชั่นที่ 3 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลย คันนี้ประกอบไปด้วยสเกิร์ตหน้า คิ้วล้อ สเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นชุดเกือบครบเซตนะ ต้องบอกว่าเกือบครบเซต เพราะว่าถ้าชุด V3 ตัวนี้เวอร์ชันที่ 3 เนี่ย มันจะมีกาบข้างด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้เอากาบข้าง แต่ว่ามาเพิ่มเป็นคาดเอวมีไฟของค่าย Freeform เพิ่มเติมขึ้นมาอีก 1 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมอมรแต่งรถเชียงรายจะพามาดูนะครับว่าหลังจากที่ติดตั้งชุดแต่ง Victor V3 เข้ากับน้อง Everest Sport คันนี้เนี่ยนะครับมันสวยแค่ไหนมาดูที่สเกิร์ตหน้าก่อนนะครับ สเกิร์ตหน้าดีไซน์ V3 ของ Victor นะครับชิ้นใหญ่เป้งๆนะครับทำสีขาวมุกตัดด้วยดำเงาดีไซน์เป็นลิ้นล่างนะครับ ดีไซน์เป็นลิ้นล่างแบบนี้ มีปีกด้านข้างเพิ่มความสปอร์ตสวยงามขึ้นมานะครับ แล้วก็เว้าเซ็นเซอร์มาทุกจุดเลยนะครับ ติดตั้งง่ายแล้วก็สวยนะครับตากล้องเดินช้าๆนะครับ เดินช้าๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ติดแล้วใช้ยาวๆ คาดด้วยยางตัวทีคุณภาพดีมาเลยนะครับ เพราะนั้นงานติดตั้งค่อนข้างสวยทีเดียวนะด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วล้อทรงออฟโรดดำเงานะครับ ชุด V3 เนี่ยจะมีคิ้วล้ออยู่ 3 แบบนะครับ มีแบบเรียบดำเงา แบบเรียบด้าน แล้วก็แบบออฟโรดดำเงานะครับ ก็สามารถเลือกได้ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบดำเงาออฟโรดนะครับ สวยมาก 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 นี่ แล้วก็งานติดตั้งคิ้วล้อก็มียางมาให้ด้วยนะครับ มียางตัวทีมาให้แบบนี้ ยางตัวทีนี่ราคาสูงนะคือให้ของดีมา ให้ของดีมา มีดีไซน์นิดนึงตรงนี้เห็นไหมโอ้โหอันนี้คือคิดมาแล้วนะครับ คิดมาแล้ว สเกิร์ตหลังเป็นสเกิร์ตหลังชิ้นใหญ่นะครับ เป็นสเกิร์ตหลังชิ้นใหญ่ประกอบไปด้วยปลายท่อคู่ 4 ใบนะ เป็นแบบนี้ นี่สวยมาก เว้าเซ็นเซอร์มาให้นะครับเป็นดำเงานะครับ ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็ตัดดำด้าน มีแท็ก Victor เด่นๆมาให้นะครับ สวยมาก ถ้าเรามองจากมุมด้านข้าง เราจะเห็นว่ามันรับกับคิ้วล้อพอดี นี่ รับกับคิ้วล้อพอดี งานดีไซน์สวยลงตัวมากนะครับ ก็เข้ากับรถสีขาวเพราะว่ามันเป็นดำเงาตัดสีขาวมุกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือคาดเอวมีไฟของ Freeform นะครับ มีปีกตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีคาดเอวตัวนี้ มีไฟ LED bar ยาวแบบนี้นะครับ งานคาดเอวมีไฟของ Freeform นี่ไม่ต้องเป็นกังวลเลยเพราะว่าเขารับประกัน 1 ปี ถ้าสมมุติว่า LED ดับเม็ดดับเม็ด LED ดับขาดเขาเปลี่ยนของใหม่ให้มีแท็ก Freeform มาเห็นไหมครับ แบบนี้ อ่ะ อันนี้คือมา ไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับเส้น LED ก็จะติดนะครับไฟเบรกครับ แบบนี้นะครับสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับคาดเอวมีไฟเข้ากับชุดแต่งของ Victor เลยนะครับตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ดำเงามาดูสปอยเลอร์ดำเงา Victor นะครับก็เสริมเข้าไปจากสปอยเลอร์เดิมนะครับเป็นแบบครอบทับแล้วก็ดีไซน์คือทำสีดำเงาตัดสีดำด้านตรงกลางก็ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเราวนให้ดูรอบคันแบบภาพรวมนะครับให้เห็นทั้งคัน แล้วก็จะได้รู้ว่า ชุดแต่ง Victor Sport เนี่ยนะครับสวยนะครับสวยมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้ Everest Next Gen รุ่น Sport สามารถเลือกใช้ชุดแต่ง Victor V3 แบบคันนี้ได้นะครับสวยจริงๆดุขึ้นเลย นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบใส่พวก accessory เบ้ามือครอบมือสีดำก็จะเข้ากันเป็นอย่างดี นะครับกระจกคันนี้ก็เป็นสีดำ นะครับรุ่นสปอร์ตก็เป็นสีดำมันก็เข้ากันเลย นะครับ โอเค ก็พวกเรานะครับแต่งรถเชียงรายร้านอยู่หลังธกส.นางแลนอกจากงานชุดแต่งรอบคัน แบบนี้แล้วยังมีชุดแต่งออฟโรดกันชนเหล็ก roll bar งานอัปเกรดไฟหน้าฝาท้ายไฟฟ้าฝาปิดท้ายกระบะนะครับงานจอ Android เครื่องเสียง High Res High End นะครับแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยและยังมีงานอื่นๆสามารถทักและสอบถามพวกเราทางเพจทาง Facebook ทาง LINE แอดมาได้นะครับ เข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้ร้านของเราอยู่หลังธกส.นางแลหาไม่ยากนะครับโทรมาก็ได้นะครับมีแอดมินให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ